ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรา
สวัสดีฮะน้องเพชรก็ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เราได้ ร่วมงานกันเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับหลังจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีสิ่งที่ได้จากที่นี่ไปก็นำไปปรับใช้ นะครับโชคดีนะน้อง
ขอให้เพชรนะไปดีนะคะไปดีกับแฟนแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะเป็นเศรษฐีเชียงใหม่กลับมากรุงเทพก็มานัดเจอกันได้
คือ เจอกับเพชรมาประมาณกี่ปีนะประมาณ 2-3 ปีเนาะจริงๆมึงเป็นเด็กที่น่ารักมากเนาะแล้วก็ เป็นเด็กที่ทำตามทุกอย่างที่ทุกคนในออฟฟิศร้องขอเนาะขอให้รักษาความน่ารักอย่างนี้ไว้เนาะ หนูไปอยู่ที่ไหนกับใครก็จะเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ พี่เชื่อว่าเพชรเป็นเด็กดีเนาะขอให้ชีวิตต่อจากนี้ราบรื่นเนาะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีเรื่องอะไรเนาะพวกพี่ทุกคนยังถ้า support ได้ก็พร้อมที่จะ support เนาะกลุ่มก็ไม่ต้องออกก็ได้พี่ชนก็ยังอยู่ <laughs> ก็ น้องเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เด็กดีขอให้ รักษาความดีแล้วก็ความน่ารักแบบนี้ไว้ตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย
อย่างแรกเลยต้อง อยากบอกว่ายินดีที่ได้เจอกันที่ได้พบกันทำงานร่วมกันเนาะก็ต่อไปก็ขอให้แบบเพชรเจอแต่คนดีๆขอให้แบบทุกคนใจดีกับเพชรนะแล้วก็ ประสบความสำเร็จ อย่างที่หวังไว้อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ บ๊ายบาย
วันนี้น้องเพชร เราร่วมงานมาปีกว่าเนาะ สิ่งไหนที่พี่ทำไม่ดีกับน้องพี่ก็ขอโทษด้วยรักและเป็นห่วงใยน้องเสมอก็ขอให้น้องโชคดีกับทางที่น้องเลือกนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่
ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพชรนะคะ ก็หลังจากนี้ขอให้น้องประสบความสำเร็จในงานที่เราได้ตั้งใจไว้นะแล้วก็ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีๆนะคะแล้วก็นำประสบการณ์ <laughs> ที่ดีๆเนาะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ขอให้โชคดีในเส้นทางที่เลือกค่ะ
สวัสดีนะครับ ฝากถึงน้องเพชรนะ ยินดีด้วยกับการเริ่มต้นใหม่ ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดแล้วกันนะครับ ขอให้เจอโอกาสดีๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คาดหวังไว้ ทั้งความรักเนาะ แล้วก็การงานการเงินครอบครัวนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ
โอเค น้องเพชร เดี๋ยวจะไม่อยู่ไข่หวานแล้วนะคะ ไปอยู่ที่อื่นก็ขอให้สู้อดทนนะคะ มันอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนที่น่ารักเหมือนไข่หวานนะ แต่ถ้าวันหนึ่งคิดถึงสามารถกลับมาได้นะคะ ถ้าไข่หวานยังอยู่นะ บ๊ายบาย
ก็ เราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะก็คุยกันเกือบทุกเรื่องเลย ก็ เพชรจะไปอยู่นู่นพี่ก็บอกเพชรเป็นส่วนตัวอะไรกันไปหมดแล้ว พี่ก็ขอให้เพชรโชคดีนะไปอยู่เฝ้าบ้านผีกุ๊กกูอยู่ให้เฝ้าบ้านให้ญาติ อยู่ที่นู่น แต่ว่าถ้าจะวิ่งไปเอาใบลาออกคืนก็ยังทันนะกลับไปเอาใบลาออกคืนแล้วมานั่งอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันต่อ
รู้สึกไงที่ได้ร่วมงานกับเพชรเหรอ มันก็น่ารำคาญอ่ะร้องเพลงผิดคีย์ตลอดเวลาแล้ว <laughs> บางทีมันก็ชอบ ทำเสียงแบบ ไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ความที่มันยังเด็กอยู่ด้วยแหละ แต่ถามว่ามันเป็นน้องที่ดีไหม มันก็เป็นน้องที่ดีอะแต่แบบอาจจะหัวช้าไปนิดนึง อาจจะต้องปรับตรงนี้นิดหน่อย แต่มันก็เป็นเด็กดีนะ สั่งอะไรทำหมด ถึงบางทีจะมีดื้อเงียบบ้างอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันไปก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ จริงๆก็อยากให้มันอยู่แหละ แต่ว่าก็ชีวิตมันเนาะ ก็ มันไปมันก็ต้อง ตามเมียมันไปอ่ะ เพราะมันติดกีไงใช่ไหม <laughs> มันก็ต้องเลือกกีกว่า พี่ๆที่ทำงานอยู่แล้ว <laughs> จะไปเชียงใหม่อ่ะ พี่ก็อยากให้ เอาพวกทักษะ skill ที่ได้จากที่เนี่ยไปปรับใช้ที่นู่น แต่ก็เท่าที่รู้มาว่าทางนู้นอ่ะเขาก็มีบางพื้นที่ที่ ค่าครองชีพสูงบ้างต่ำบ้าง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเพชรว่าเพชรมันไปอยู่ส่วนไหนอะเนาะ ก็รักแหละ เหมือนน้องชายคนนึง เออ เอาเว้ย อย่าร้อง อย่าร้อง แอะแอะกำลังร้องอยู่ใช่ไหม หรือยิ้มอยู่ <laughs> นั่นแหละ ก็ขอให้โชคดี ก็ เห็นว่างาน เทพเจ้าไข่หวานจะมาใช่ไหม เออ มาตามที่พูดได้ล่ะ พี่จะรอ รักแกเว้ย <laughs> โชคดีจ้ะ บ๊ายบาย
ไงน้อง เพชร ขอให้โชคดี ขอให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ ไปอยู่ในที่ที่เราเลือกแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเราคงไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าพี่ก็เคยได้พูดไปแล้วทุกอย่างที่พี่เคยพูดหรือที่พี่เคยเสนอให้ พี่จะไม่มีวันลืมแต่พี่คงไม่พูดซ้ำน้องรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรเนาะ แล้วก็พี่อยากจะบอกเราว่า การที่เรามาเป็นลูกน้องพี่ ก็เคยพูดแล้วตอนที่อยู่เชียงใหม่ว่า ผมรู้สึกภูมิใจมากที่ผมเป็นหัวหน้าคุณแล้วผมมีคุณเป็นลูกน้อง ก็วันหนึ่งน้องจะเป็นรุ่นพี่แล้วก็จะเป็น หัวหน้าคนพี่ก็ขอให้จดจำแต่สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็จดจำแต่ขั้นตอนที่ถูกต้องเพื่อดูแลตัวเองแล้วก็ดูแล รุ่นน้องลูกน้องหรือว่า พวกของพวกเรา อย่างดีที่สุดก็ พี่ขออวยพรให้จากนี้ไปมีแต่สิ่งที่ดีครับ ขอบคุณครับ
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
เอ่ยแค่เพียงคำลา
อุ้ยทำไมกล่องข้าวน่ารักอ่ะ
แต่ใจไม่ร้างลา
แน่นอนเป็นกล่องข้าวจากร้านไข่หวานบ้านซูชิยังไงล่ะ
ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน